ไปเอา ไปรับของพระราชทานหรือของอุทิศจากพระมหากษัตริย์เพื่อนำมาใช้จ่ายในสถานที่แห่งนี้ พูดง่ายๆก็คือเข้าไปรับเบี้ยเอ่ยเข้าไปรับเครื่องพระราชทานต่างๆที่อุทิศถวายให้กับพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นการทำบุญของพระมหากษัตริย์ด้วย แต่ละพื้นที่ที่ได้รับการ ปกครองหรือเป็นเป็นเป็นคนดูแลศาสนสถานนะคะที่เป็นอโรคยาสารก็จะไปรับการอุทิศจากพระพระพระบาทเจ้า แล้วก็ได้นำเงินทองเหล่านั้นนำเครื่องสักการะบูชาเหล่านั้นนะเอามาใช้สำหรับสักการะบูชาในพุทธสถานแห่งนี้ ดังนั้นการบูชาแบบอาณาจักรของโบราณก็น่าจะยึดเป็นการบูชาแบบพราหมณ์อยู่นะคะยังมีการบูชาแบบพราหมณ์ยังมีพิธีกรรมแบบพราหมณ์หรือลักษณะอย่างนั้นอยู่นะคะยังไม่เป็นรูปแบบของพระสงฆ์เลยทีเดียวนะคะก็จะมีการแปลงกันเกิดขึ้นนะคะ ตามความคิดของอาจารย์นะเพราะว่าเพิ่งได้รับอิทธิพลนะคะ มีการเปลี่ยนศาสนามานะคะดังนั้นการเปลี่ยนศาสนาเนี่ยแม้แต่ยาวมาจนถึงร้อยปีสองร้อยปีก็ไม่ใช่จะทำให้คนในพื้นที่นี้นับถือสิ่งนั้นได้ง่ายๆนะคะเป็นไปได้ยากมากดังนั้นการสร้างศาสนสถานจึงถือว่าต้องมีการสร้างขึ้นมาก่อนแล้วก็หาผู้คนมาดูแลแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเผยแผ่คำสอนเผยแผ่ศาสนาเผยแผ่พิธีกรรมต่างๆจนมีผู้คนให้การศรัท